ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวก เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะคะ ก็ เราเนี่ยหลากหลายเรื่องราวเนื่องจากเราเป็นรายการจิตวิทยาเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับจิตวิทยา มาพูดคุยคุณผู้ฟังฟังแบบไม่ซ้ำค่ะ แล้วก็ให้คุณผู้ฟังเนี่ย หันกลับไปเช็คลิสต์ทบทวนชีวิต นะคะ แล้วก็มีความสุขง่ายๆกับชีวิตมองโลกง่ายๆกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะดำเนินรายการค่ะดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยอาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ลุงจิตวิทยาเบาๆของเราเป็นยังไงคะใครฟังแล้วจะเป็นยังไงคะขายของหน่อย
ก็ ลุงมองว่า หลายๆคนที่ฟังที่ลุงเคย คุยด้วย เขาจะบอกว่า เอาบางส่วนไปใช้ได้ เพราะว่าเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ฟังสองคนนี้คุยกันเล่าแล้วเหมือนกับคุยกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ คนฟังได้ประโยชน์ ลุงก็ดีใจ น้องทีก็ดีใจ อันไหนที่คิดว่ามีอยู่แล้ว หรือว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่มันสามารถไปปรับเปลี่ยนชีวิตคุณได้บ้าง เราสองคนก็ดีใจด้วยครับ
ก็รายการของเราเป็นจิตวิทยาแต่ส่วนใหญ่จะบอกว่า อาจารย์คนที่ฟังอ่ะลุงในเจนแบบทีหรือเจนอายุน้อยกว่าที่เขาบอกว่ามัน ฟังแบบสบายๆเพลินๆลุง
จริง
ฟังแล้วเพลินๆฟังสบายๆ
ครับ
แค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะลุงเนาะ
ถูกต้องเราก็ดีใจแล้ว
ฟั งเพลินเชีย ก็ชอบอ่ะก็สนุกดีฟังได้เรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
มาถึงเรื่องราววันนี้บ้างลุงปลายปีแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันแบบค่อนข้างเป็นฉุกให้คิด นะคะแล้วก็การใช้ชีวิตเพราะว่ามันเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วลุง10 เดือนแล้วนะที่เราใช้ชีวิตมาเนี่ย
ใช่
บางทีมันก็เริ่ม slow life แล้วไงคะลุง อาจจะสตาร์ทตั้งแต่ต้นปีมาพอเดือน10เนี่ยจะไปเดือน11อย่างเงี้ยมันก็เริ่ม slow life
เริ่มแรงแล้ว
เริ่มเบาๆเริ่มสบายๆบางทีเราอาจจะมีเวลาในการคิดมองวิเคราะห์ทั้งตัวเราทั้งสิ่งแวดล้อมหรือใดๆว่าโอ้ตั้ง เป้าหมายอะไร ใดๆไว้เยอะแยะเลยลุงมาถึงวันนี้เป็นไงคะแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็ดีแล้ว
อือฮะ
<laughs> หรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยค่ะก็เป็นในเรื่องของความอดทนความอดทนกับความเก่งลุง
อืม อ๋อ
บางคนอาจจะมีหนึ่งคนมีสองอย่างในคนเดียวกันก็มีนะคะ
ครับผม ได้ อดทนกับเก่งใช่ไหม
ค่ะ แต่คนนี้ต้องมาดูว่าอดทนกับเก่งเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหมยังไงนะคะลุง
เพราะฉะนั้น เออ เออดีดีครับใครที่อดทนอย่างเดียวหรือเก่งอย่างเดียวลองฟังเราดูนะครับว่าสามารถที่จะไปปรับใช้ยังไงให้ ส่วนที่มีอยู่น้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราเดินทางไปด้วยความราบรื่นครับ
ถ้าเราเข้าใจกันในปัจจุบันน่ะเรารู้สึกว่าคนเก่งเนี่ยเขาจะไปไกลเขาจะพัฒนา ไปได้เร็วเขาจะประสบความสำเร็จได้ง่าย
อือฮึ
แต่ในวันนี้เราอยากให้คุณผู้ฟังมาฟังว่าความอดทนเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลกว่าความเก่งนะคะลุงคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้น คนเก่งเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยคนเก่งคือคนที่มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะความสามารถพิเศษแต่มันมีตรงนี้ครับด้านใดด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนเก่งไม่จำเป็นว่าต้องเก่งหมดทุกอย่างแต่สำหรับคนที่อดทนสำหรับความรู้สึกของลุงก็คือก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่เขาทนน่ะรอจังหวะเวลาว่า เมื่อไหร่จะถึงจุดนี้นะแล้วถ้าฉันทำได้มันก็จะประสบความสำเร็จครับ
ลุงคนอดทนกับคนไม่ยอมแพ้เหมือนกันไหมอะ
ไม่นะ นะครับคนไม่ยอมแพ้อาจจะมีส่วนของความตั้งใจจริงนะครับ แล้วก็มีความอดทนอยู่ด้วยแต่คนอดทนเนี่ยลุงว่าบางทีเนี่ย การอดทนรออะไรบางอย่างเนี่ย คนบางคนรอไม่เป็นนะน้องที นะครับ พอเวลาจะรออะไรทีนึงก็พอเลยเวลามาแล้วก็ฮึดฮัดฮึดฮัด เพราะนั้นเราต้องอดทนให้เป็นแล้วก็มันจะประสบความสำเร็จจริงๆครับ
ลุงคราวนี้ก็ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไร เราต้องกลับมาที่ จุดเริ่มต้นเลยอะ เพราะอะไรเราถึงควรที่จะอดทนให้เป็นนะลุงเพราะอะไรคะ
อืม คนที่อดทนให้เป็นรอให้เป็นเพราะว่าเราจะได้ ทำในสิ่งที่ เรามีเป้าหมายของชีวิตนะครับลุงขอยกตัวอย่างตัวเองนิดนึง นะครับเรื่องความอดทนบางอย่างเนี่ยมันทำให้ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเสียหรือดีได้นะยกตัวอย่างเช่น บางที ลุงทำกับข้าวแล้วรีบๆผัดอ่ะ ผัดผักเอาเงี้ย นะครับลุงใส่นู่นใส่นี่ไปเลยน้ำมันไฟมันยังไม่ร้อนดีเลยผัดผัดผัดกินได้ละปรากฏว่ามันไม่อร่อยจริงๆ แต่ถ้าคุณอดทนอีกสักนาที2
อืม
นาทีรอจังหวะนี้นะอันนี้สุกดีแล้วสุกแล้วกันกินแล้วกรอบแล้วนะ มันอร่อยกว่ากันเยอะอ่ะเพราะความที่คุณไม่อดทน
อืม
นะครับ
อดทนกับรอเหมือนกันไหมคะลุง เหมือนนะ
ใกล้เคียง เหมือนเลยนะครับ
เออก็คือการอดทนเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการรอแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รอไงลุง ไม่รอ
เออใช่
แต่มันก็มีสองมุมนะคะลุงอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของเวลาอะ อดทนไหม
อือฮึ
มันได้เวลาแล้วลุงหมายถึงว่าเรารอใครอยู่สักคนหนึ่งเราดีลกันที่เวลานี้ต้องมาไม่เลทไม่สาย
อืม
บอกเดี๋ยว 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ถึงอันเนี้ยจะให้เรามาอดทนบางทีมันก็
อืม
ไม่ไหวมาลุง
เอ
<laughs> ให้รอให้เป็นมันก็ไม่ได้นะคะลุง
อ เนี่ย ถูกครับอันเนี้ยคือท่านผู้ฟังถ้าฟังเรามาตลอดจะรู้เลยว่าลุงยุ้ยกับน้องทีเนี่ยมีนิสัยหลายอย่างคล้ายกันลุงให้เวลาในการรอประมาณ15นาที ถ้าเขามาประมาณ15นาทีลุงจะไม่พูดอะไรเลยจะไม่ว่าอะไรเลยถือว่าตรงนั้นคือผ่านแต่ถ้ารอเกิน15นาทีหรือ20 30นาทีแล้วก็ยังไม่นั่น ลุงจะรู้สึกเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่รับผิดชอบเลยยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องไปในงานใหญ่โตหรือว่าเรื่องที่สำคัญ แล้วมารอคุณคนเดียว นั้นตรงนี้คือสิ่งที่บางทีลุงก็หงุดหงิดครับผม
ความอดทนที่เราจะมีมันต้องสมเหตุสมผลเนาะลุงเนาะ มันไม่ใช่ทนทุกเรื่อง
ครับ <laughs> ถูก
แล้วก็ทนได้ทุกทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพราะอะไรอย่างที่ทีบอกว่ามันมีคำที่แบบว่า ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัดนะยังได้ยินคำเนี้ยลุงว่ายังไงอ่ะมันมีขีดจำกัดเหรอคะ
ก็ถ้าคำว่าขีดจำกัดก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคือบางทีเนี่ยเราไป limit เอาเองนะ แล้ว limit ว่าแค่ตรงนี้นะ ถ้าเกินจากตรงนี้แปลว่าฉันไม่รอแล้ว มันเคยมีนะครับเพื่อนลุงบางคนรอไม่เกิน5นาทีพอจะไปดูหนังกัน
อืม
นะครับพอเวลาเลยไป5นาทีเพื่อนยังมาไม่ครบมันกลับบ้านเลย มันบอกว่าผิดนัด เพราะนั้นถามว่าเป็นความผิดของเขาหรือเปล่า ก็ไม่ใช่แต่เขาบอกว่า
ไม่
ก็เขามีกติกามีเกณฑ์ในชีวิตเขาแบบนี้ นะครับก็ต้องยอมรับเขานะครับ
มันน่าจะมีขีดจำกัดกันทุกคนแหละลุงเนาะ เพราะว่าไม่มีใครที่
ใช่ครับ
ทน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 ทุกเรื่องทนทุกอย่างมันก็คงจะหา <laughs> ความสุขในชีวิตยากนะคะทุกคนมันก็แล้วแต่ว่าขีดจำกัดของเขาที่เขามี
<chuckles> ใช่
limit ของตัวเองมันจะประมาณไหน อ่ะปิดท้ายเบรกแรกลุงที่อยากให้ลุงพูดถึงเรื่องราวของความรักเรื่องราวของชีวิตคู่บ้างเพราะอะไรต้องอดทนคะลุง
ครับ คือ ถ้าเผื่อว่าเราไม่อดทนเนาะ ในสังคมยุคใหม่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ต่างคนต่างก็อยากจะพูดต่างคนอยากแสดงความคิดเห็นอย่างนู่นอย่างนี่ แล้ว เราทนไม่ได้กับเรื่องบางเรื่องถ้าเป็นคนรักของเราหรือแฟนเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะสูญเสีย คนรักไปได้เร็วกว่ากำหนด นะครับขณะเดียวกันเราอาจจะทำตัวก็ทำให้เขาไม่อดทนได้เหมือนกันเพราะนั้นแต่เราไม่คิดไง เรามักจะคิดว่า ทำไมเธอไม่ทนฉันบ้างฉันทนเธอมาตลอดเลยนะ ซึ่งจริงๆในมุมกลับกันเขาก็อาจจะพูดอย่างนี้ได้นะครับไม่อยากจะเสียความรักไป ลองทนกันดูนิดนึงแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องพูดคุยกันครับ
คือเราเมื่อวานกับเราวันนี้ ยังไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> ทีเมื่อวานกับเวอร์ชันวันนี้เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันเหมือนเดิมอะลุงในบางมุมที่มันอาจจะมีอารมณ์มีสถานการณ์มันก็อาจจะแสดงพฤติกรรมอะไรก็ไม่รู้ที่ว่ามันก็ต้อง
อืมถูก ครับ อ่า
ยอมรับเนาะแต่ถ้ามันไม่ไหวก็อย่างที่ลุงบอกนะคะก็ไม่จำเป็นต้องทนคุณผู้หญิงบางคนหรือคุณผู้ชายบางคนเนาะเรามีขีดจำกัดของเราได้นะคะ
อืม อืม ครับ
พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาต่อกันว่าไอ้ความอดทนเนี่ยมันสามารถพาไปได้ไกลกว่าความเก่งหรือไม่พักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึง ความอดทนว่ามันไปได้ไกลกว่าความเก่งหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวมาฟังกันที่ว่า เก่งอย่างเดียวอะแต่ไม่มีความอดทนอะลุง มันจะมีแรงเดินไปไหมคะเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไงลุง
อืม ใช่ถูกต้องเลยอันเนี้ยนะครับที่
บางเรื่องมันก็ต้องอดทนเนาะ
คนที่ คนที่แบบ ไม่ค่อยมีความอดทนเนี่ยนะครับมักจะ ยอมที่จะล้มเลิกอะไรง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถึงจุดหมายสักทีคุณเก่งก็จริงไม่มีใครว่าหรอกคุณทำไอ้นู่นเก่งไอ้นี่เก่งแต่ถ้าคุณหมดความอดทน นะครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเขาเก่งทางด้านไฟฟ้า แล้วเขาก็มาสอนนักศึกษา โอ้ยทางด้านไฟฟ้าเขาเก่งมากเลยแต่นักศึกษา มันไม่ได้มีอารมณ์ที่อยากจะเรียนนะตรงนั้นนะเขาอดทนไม่ได้ เขาสอนไม่ได้ละเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
อืม
ความอดทนมันต้อง อึดนิดนึงแล้วมันจะต้อง ยอมรับตรงนี้นิดนึงเพื่อที่เราจะได้ไปสู่เป้าหมายครับผม
คือ ในบางเรื่องอะถ้าในมุมของทีบ้างนะลุงในมุมที่มันต้องอดทนน่ะ
ครับ
บางเรื่องมันไม่มีทางออกจริงๆอะอย่างเช่น
อือฮึ อืม
อะถ้าเป็นใหญ่ๆก็น่าจะเป็นปัญหาครอบครัวนะลุง ซึ่งมันอาจจะแก้ยากมันมีคนเกี่ยวข้องเยอะมันกระทบมันเป็นปัญหา
ครับ
คือบางทีเขาก็ใช้ความอดทนกันนะลุงเพื่อที่จะก้าวผ่านเรื่องบางเรื่องไปอะ
อืมอืม
มันแค่อดทนอย่างเดียวเลยลุงต่างคนต่างอดทนนะคะพออารมณ์ดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้น
ใช่
มันก็ก้าวผ่านได้ใช่ไหมคะลุง
ใช่นะครับคือเราจะเห็นได้ชัดเลยยิ่งเป็นครอบครัวที่ คนจีนเนาะสมัยก่อนนี่เวลาที่แต่งงานเข้าไป ในครอบครัวคนจีนปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะต้องอดทนในหลายๆเรื่องเพราะว่าจะโดนมองอะว่าทำไอ้นี่เป็นไหมไอ้นั่นเป็นไหมยิ่งไปเปรียบเทียบกับ สะใภ้คนนู้นคนนี้เหมือนกับดูหนังเลยนะแต่นั่นคือความจริง นะครับมันก็จะต้อง
ค่ะ
อดทนเพื่อที่ว่าเราจะเอาครอบครัวเราให้เดินไปได้ครับผม
อืมนะคะแล้วก็ที่จะบอกว่า ความอดทนนี่แหละที่ทำให้ คนที่ล้มเหลวเนาะล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาสู้ได้เพราะว่าเขาได้เรียนรู้จากความล้มเหลวแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะลุงเนาะ
เออ ใช่ ใช่ใช่นะครับเขา ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกแต่ขณะเดียวกันถ้าบอกว่าบางคนไม่มีความอดทน อย่างเก่งก็อ่ะลองทำอีกครั้งหนึ่งพอไม่ได้แล้วคุณก็เปลี่ยนละ น้องที่คงเห็นเด็กสมัยนี้ทำไมเปลี่ยนงานกันบ่อย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะหมดความอดทนน่ะเอ้ยมันไกลอ่ะ
ค่ะ
เดินทางลำบากเงินเดือนก็ไม่เยอะ เพื่อนฝูงไปไปมาแล้วเพื่อนก็ คุยด้วยไม่ถูกคออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ย้ายบริษัทย้ายที่ทำงานครับ
คือความอดทนของคนมันอย่างเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะมีความสามารถเยอะด้วยลุงเนาะเขาอาจจะเก่งเขาคิดว่าตัวเก่งเก่งอะไรด้านเขาอาจจะไม่ได้อดทนรอแต่สำหรับทีที่ว่า
ใช่ใช่
วันนี้กับความสำเร็จอะตรงกลางอะค่ะ คือมันอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะโลกไม่ได้
อือฮึ ครับ
โลกมันยุติธรรมไงคะลุงไม่ให้ใครแบบว่า
อือฮึ
เดินทางแบบราบเรียบมันจะมีความวันนี้มีความสำเร็จมีเป้าหมายมันจะมีความอดทนอยู่ตรงกลางนะลุงที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จ
เออ เออ
มันเป็นทางเชื่อมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าเมื่อเรามีความอดทนปุ๊บเนี่ยนะครับ ความสำเร็จมันจะอยู่ข้างหน้า อย่างที่น้องทีบอก เพราะนั้นถ้าบอกว่าคุณยอมอดทนกับเรื่องบางเรื่องนะครับ อย่างเช่น คุณบอกว่าทำไม ฉันไม่รวยสักที ฉันไม่รวยสักที แต่ถ้าคุณทำมาหากินเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นความอดทนครับผม
ความอดทนมันเป็นพื้นฐานของวินัยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น
ครับ
อยากกินอะไร <laughs> อย่างที่อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันต้องใช้เงินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ที่อยากได้แบบอยากเอฟของอยากกินของอร่อยอยากแบบอย่างเงี้ยลุงที่ก็อดทนนะ
อืม
อดทนแบบว่ามีวินัยอ่ะแบบกินเท่านี้แหละเราต้องเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยที่ว่า
เออ <chuckles>
<laughs> มันสร้างนิสัยที่ดี วิวันหนึ่งเราออมได้อะในมุมที่เราวางไว้อะนั่นหมายถึงว่าเราอดทนต่อกิเลสไหมคะลุง
ครับ
อยากมีอยากได้อยากเป็น
เออ อันนี้แหละคือถ้าเราอดทนตรงนี้ได้เนี่ยนะครับขอความกรุณาชื่นชมตัวเองหน่อย เฮ้ย วันนี้เราผ่านตรงนี้มาได้เว้ย นะครับเพราะฉะนั้นความอดทนเนี่ยมันก็มี limit ก็จริงแต่ว่ามันก็ทำให้คนนั้นเกิดความเข้มแข็งในชีวิตและดำเนินชีวิตไปได้ดีครับ
คือถ้าเราอดทนสมมติเรื่องนี้เราก็ทนได้เรื่องนี้เราก็ทนได้อะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามันจะเป็นความเข้มแข็งจากข้างในลึกๆเองนะคะซึ่งถ้าเจอสถานการณ์แบบเนี้ย
ครับ
เราเคยผ่านมันมาแล้วไงลุงผ่านเรื่องนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เคยอ่านเขาบอกว่าถ้าเราผ่านพายุมาได้อะลุงที่ชอบมากเลยเราจะกลัวอะไรกับแค่ละอองฝนลุง
อืม
ในวันที่ฝนตกหนักเราต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านให้ได้อะ
อืม ครับ
เอ้ยฝนปล่อยๆอย่างเงี้ยสบายลุง ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้จิตใจ
อืม
ร่างกายเรารู้สึกว่าเรา เข้มแข็งนะลุงเนาะ
เข้มแข็งขึ้น ใช่
แล้วมันก็เห็นคุณค่าของตัวเราด้วยนะคะเวลาที่เราผ่านเรื่องยากๆมา
อา
เรื่องที่เราตั้งใจอย่างทีอยากจะเก็บเงินแล้วที่ทำได้อะลุง
ครับ เออเห็นไหม
มันก็ดูแบบพอความสำเร็จมาถึงมันทำให้เห็นคุณค่าของความสำเร็จ คุณค่าของตัวเองเพราะความอดทนแล้วก็มีวินัยของตัวเอง
ใช่ นะครับ ถูกต้อง
พอพูดเสร็จเหมือนความอดทนจะเป็นพื้นฐานที่ดีแต่แปลว่าลุงอุ๊ยไม่ต้องอดทนกับทุกเรื่องอดทนมันไม่ได้แปลว่าฝืนใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับ
ฝืนไหมคะ
อดทนไม่ใช่ฝืนนะอดทนคือการที่ทำกิจกรรมอะไรด้วยความตั้งใจแล้วมีเป้าหมายที่แน่นอน นะครับถ้าคุณไม่มีคุณมีเป้าหมายแต่ คุณไม่อดทนน่ะ อันนี้เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่าล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวกับหลายๆเรื่องนอกจากเราจะไม่ได้อะไรแล้ว ถ้าคนที่เป็นเจ้านายเรา รู้ประวัติเราว่าเป็นคนอย่างนี้เขาอาจจะไม่เอาเราทำงานก็ได้ต่อให้คุณเก่งเนาะแต่ถ้าคุณไม่มีความอดทนเขาก็อาจจะไม่ รับคุณเข้าทำงานก็ได้นะครับ
แต่ว่าความอดทนน่ะลุงอย่างเช่นอุ๊ยอดทนอย่างเดียวเลยลุงเรื่องนี้ฉันจะอดทนอดทนอย่างเงี้ย บางคนมันมีจังหวะชีวิตไงลุงไม่ว่าทนไปทั้งเดือนอย่างเงี้ยบางทีถ้ามันไม่ไหวมันก็พักได้เนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมาอดทนต่อ
เออ <laughs>
<laughs> มันต้องแบบนี้นะลุงอันนี้ก็ทนอันนี้ก็ทนอันนี้ก็ทนแต่ฉันก็จะทำทำด้วยทนด้วยอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็พักบ้าง
ใช่
แล้วเดี๋ยวพอเจอมามันก็ทนได้ต่อเนาะแล้วก็
อืม ครับ
เวลาที่ในเรื่องเรื่องเดียวกันนะลุงอ่ะสมมติเข้างานมาพร้อมกับเพื่อนเลย
ครับ
วันนี้เพื่อนไปอีกตำแหน่งนึงเรามาอีกตำแหน่งนึงอย่างเงี้ยเส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม ครับผม
ความเก่งก็ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบเลยพอเห็นเขาที่ว่าเปรียบเทียบไม่ทุกเรื่องนะอุ้ยทำไมเขาทำได้เขาอาจจะเก่งเก่งกว่าเราไงแต่ถ้าเราอดทนสู้
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวเราก็ เป็นได้อย่างที่เขาเป็นแหละลุงแต่ระยะเวลามันอาจจะไม่เท่ากันนะลุงแต่มันก็สำเร็จเหมือนกันไง
ใช่ใช่ อย่างเช่นที่น้องทีพูดอันเนี้ยนะครับอันหนึ่งเนี่ยของทางราชการก็คือการ เขียนเนี่ยเลยนะ เขียน
เห็น paper ผลงาน
เขียน paper ผลงานเนาะซึ่งตรงเนี้ยนะครับ บางคนก็ อดทนมากเลยนะกว่าจะเขียนเสร็จบางคนมีลูกอยู่ด้วยลูกก็กวนๆเลยนะจะต้องไปหาเงินก็ต้องหากว่าจะได้ผลงานตรงนี้มาเพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งคุณจะได้เป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณจะได้เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นหัวหน้าเขา พอมันได้ตรงนี้มาเนี่ย มันจะรู้สึกเลยว่าเออว่ะ เพราะเราอดทนเนาะ
อืมแล้วมันก็สำเร็จแต่วันที่สำเร็จเราก็ภูมิใจนะลุงเนาะเพราะเราก็ทนมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะสุดท้าย <laughs> ที่ว่าทุกคนน่ะ <laughs> มันมีความอดทนกันทุกคนล่ะแต่แล้วแต่คนจะหยิบมาใช้มากหรือน้อยความอดทนน่ะมันคือสิ่งที่มันอยู่คู่ตัวคู่ใจเราแล้วมันก็ไม่เคยหนีเราไปไหนแต่ก็แล้วแต่ว่าเรื่องนี้เราจะทนไหมลุงเราจะอดทนไหมระยะเวลาจะยาวจะสั้นจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับความอดทนขึ้นอยู่กับความพยายามล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกอดทนทำใหม่สู้ไป
ใช่ ครับ
เดี๋ยวก็ไปถึงความสำเร็จแน่นอนนะคะนั่นหมายความว่า
ใช่
เราต้องไม่หยุดไงลุงอดทนด้วยไม่ยอมแพ้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ไปได้ดีกว่าคนเก่งเห็นไหมคะในเรื่องที่เราพูดว่า
อ้าวมันก็ไปได้
ใช่เราบอกว่าความอดทนพาเราไปได้ไกลกว่าความเก่งไหมวันนี้เรามาการันตีให้แล้วนะลุง ว่าทนแล้วได้อะไร
อือฮึ
<laughs> ทนแล้วได้อะไร
ได้เลย
นะคะอ่ะหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยนาถพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล